โอ้ย
โอ้ย
หายใจนะเด้อครับ
โอ้ย
อ่านโหลดกับบ่อ่านแท้
โอ้ย
เพิ่น นั่นอยู่เพิ่น
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่2พฤษภาคม 2565 เลขที่ออก
โอ้ย
0 9
หามึงคนนี่หัวมูดีหัวกระชวนหัวมูดีติหัว
โอ้ยแม่ก็มาล่องหลุมเนี่ยก็มาล่องหลุมฝังแล้วเนี่ย
ฟังล่องหลุมล่องหลุม บ่ฮอดหลุมลงตัวมูติหัว
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
นะพลาสติกทรงกลม
ฮะ
ตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวชุดละ10ตลับใช้บรรจุลูกบอลหมายเลข และลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลข0ถึง9ลูกละ1หมายเลขชุดละ10ลูก
สั้นสู่เจ๊
ขอให้
นะคะ
สาธุค่ะ
ปลายฝน
ต่อไป
ฝนต้นหนาว
เจ้าหน้าที่จะแสดงลูกบอลหมายเลขว่ามีหมายเลขครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ ก่อนบรรจุในตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวแล้วใส่ลงไปในอุปกรณ์ออกรางวัลทั้ง6หลักครั้งละ1ลูกโดยเริ่มจากหมายเลข1
ขอให้จินดาเพชรมณีแก้วรวยด้วยทรัพย์ในมือนี้เด้อคำมาคำพูดอันนี้ก็คำ
กระทรวงยุติธรรมโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกรมบังคับคดีนะคะขอเชิญประชาชนที่มีคดีข้อพิพาทก่อนฟ้องและหลังศาลมีคำพิพากษา ร่วมงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนครั้งที่ 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานีและยุติธรรมพบประชาชนในวันที่ 6 พฤษภาคม 2565 ค่ะ
65
5
หายใจเขาก็สั่นแห้ง คนเขามู เขาจะไหนอะไรคนทั้งหลาย
แสดงว่าสั้นสู่ขนาดได้เจโอ้เหลียวเบิ่งเล่าสั้นนี่หลีเด้อครับพี่น้อง
เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลข1ถึงหมายเลข5ไปแล้วนะคะ
ยามาเกี่ยวหมากเด้อเนี่ยยามาเกี่ยวหมากแล้ว
ต่อไปจะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันก่อนค่ะ
คุณมาเอาพูดอะไรกันเนี่ย
อาตะพูดว่าแต้มบ่
แกมากกว่า
ต่อไป
โอ้คอยเก่งแห้ง
แม่หมอนมาอยู่กับแม่นะ
งานกุ้งก็ยังกัน ขอข้าวเกี่ยวหมากกู
คือลุ่มรวยเนาะ
หมายเลข 6
ด้วยด้วย
ยายกินดาเจ้าอย่าเตือนเต้นหลายเด้อใจเย็นๆนะ FC ว่า
เอาเยอะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ผ่านเว็บไซต์ www.glo.or.
.or.th
แต่คือแดงดีแต่ว่า
หรือแอปพลิเคชัน JO Lottery Official นะคะ โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันที่
ว่าพี่น้อง
2 พฤษภาคม 2565 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป
สาธุเด้ อพ่อปู่แม่ย่า ขอให้ผู้ใดเบิ่งคนพี่บ้าให้เพิ่นถูกเลขน้ำผู้ขาหลายๆเลยนะคะ
สาธุแม่พี่น้อง
สาธุสาธ
นะคะ
สาธุแมุ
หมายเลข 7
่สาธุ เจ สาธุ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้บริการโอนเงินรางวัลแบบฟรีค่าธรรมเนียมสำหรับการโอนผ่านบัญชีธนาคารออมสินไปธนาคารออมสินไม่จำกัดวงเงินการโอน สำหรับรายการต่างธนาคารนะคะจำกัดวงเงินการโอนไม่เกินรายการละ2 ล้านบาทค่ะ
เขาขาขึ้นแรงใส่วะ
เดี๋ยวก็เศร้าเมื่อยเจ๊
บ่เกินอีก
ออก ออก
20-30 นาทีดอก
หมายเลข 8
ขอไข่เอาห้อนเลย
โอ้ย
โอ้ย
หายใจนะเด้อครับ
โอ้ย
อ่านโลดกับบ่อ่านแท้เนาะ
โอ้ย
เพิ่น นั่นอยู่เพิ่น
รางวัลเลขท้าย2ตัว
โอ้
งวดวันที่ 2 พฤษภาคม
ย
2565 เลขที่ออก
โอ้ย
0
09
9 0 9 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัว
เลขรถ 29002
งวดวันที่ 2 พฤษภาคม
9002
พี่น้อง
2565 เลขที่ออก
909พี่น้อง
เลขเจ๊จินดาถูกเลย
09
เลขคำนวณแล้วค่ะ
เห็นบ่ 3003
รางวัลเลขหน้า 3 ตัว
แล้วเลขที่เจ้าบอกว่าไม่ซื้อก็ต้องซื้อเลขทะเบียนรถเนาะ
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย
เลขเจ๊จินดาบอกว่า
โอ้
2ตัวออกไปครบ
เลข
เสี้ยน
แล้วนะคะ
ทะเบียนรถ
พอนิดพอนิด
เลขทะเบียนรถนะคะ
ในลำดับต่อไปจะทำการออกรางวัลที่ 1 มีเงินรางวัลรางวัลละ 6 ล้าน
9003นะคะพี่น้องเข้าเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ
9 ค่ะ 09 พี่น้องค่ะ
บาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1
ครับครับ
09 ค่ะ
มี 2รางวัล
โอ้ย 09
เงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ
เลขติดศูนย์จริงๆ
ครับ
เลขติดศูนย์ค่ะติดศูนย์ค่ะ
ได้ไหมคะ
เลขติดศูนย์นะคะ
แดงได้ครับของสอพระโชค
เข้าไปที่เลขวิ่งเจ๊จินดาเลย
พร้อมแล้วจะออก
902
นะคะ
รางวัลที่1
วิ่งหาวิ่งเก้าบนล่างครับ
จ้าปูมาบอกมันว่า
มาแล้วครับของสอพระโชคเขา
ร้านตาฟันแม่น
สาธุนะคะ
ร้านตาฝันแม่นกับเขา
แม่นน้องเซนน่ะน้องเซนน่ะ
เลขใครเห็นปะ เลขไม่มักก็ซื้อเลขบังคับให้ซื้อ
แม่นจ้ะ
นั่นแหละ พี่น้องเข้าเลยไหม
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
พอจำก็ถือ
เลขไม่มักก็ซื้อ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะ
เลขพระเจ้ามาบ่
บังคับให้ซื้อ
โปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธาน
ได้ 90 เลยขอบคุณ
เป็นไดเนาะพี่
กรรมการ
นะคะ
น้องเนาะถูกบ่ครับพี่น้องครับ
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกแล้วนะคะประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้
นะคะ
เลขตาฟันแม่น
ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่ง
อ้าวเลขใคร
092
แยกไว้ต่างหาก
บังคับให้ซื้อ
และเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออก
เป็นไดเนาะ
เห็นไหม
รางวัล
พี่น้อง
คะเลข
เพื่อให้ลูกบอล
FC ครับ
บังคับให้ซื้อ
หมายเลขรองไป
ออกไปแล้วครับเลขท้าย2ตัวครับ
แล้วก็ 9003นะคะพี่น้อง นะคะ นะคะ เลขบังคับให้ซื้อเลยนะคะ
ซื้อสลากผ่านช่องทางดังกล่าว
เลขบังคับให้ซื้อ 9003ค่ะพี่น้อง
หากยังไม่ได้รับสลากมาไว้ในครอบครอง เมื่อถูกรางวัล
เลข
ปู
เรียงลำดับก่อนหลัง แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้
บังคับให้
กระ
ที่หลักของ
ซื้อ
ตามอยู่ศูนย์น่ะตามแต่ว่ามันเอาเก่ามาใส่
ตนเองค่ะ
นะคะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ได้หมายเลข 5 ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนะคะดร.
นายโกคุณนามนมถูกแดกเรียกเอาเราเสี่ยงโชคนะคะ
ณนุช เหล่ามณีรัตนาภรณ์
เราเสี่ยงโชค
ผู้อำนวยการฝ่าย Risk Advisory บริษัท
นะคะ
Deloitte Touche Tohmatsu Chaiyot ที่ปรึกษาจำกัด
เลขบังคับให้ซื้อเจ๊จินดาถูกอยู่นะคะ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
เลขการันตี
เลขปูทุ่งฝนครับ 90ครับ
ถูกอยู่นะคะ เลขบังคับให้ซื้อนะคะ 900ถูกอยู่นะคะ ฮานอยเมื่อวานนี้ก็เข้า2เลยนะคะ
ไม่ชอบแต่ต้องซื้อ
ไม่ชอบแต่ต้องซื้อ 9003 นะคะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่
เลขบังคับแล้วก็พูดไม่ได้
ปูทุ่งฝน
ค่ะ
นะคะ
นะครับปูทุ่งฝนกับเขาครับ
ได้หมายเลข
ปูทุ่งฝนปูทุดงเมืองเลยเขาหมด
2 กรรมการออกรางวัลประจำหลัก
ครับ
ทุดง
หมื่น
ปูทุดงเมืองเลย
เมืองเลยเองเขา
เป็น
ครับ
บ่ได้กลับเลย 09
ผู้แทนกระทรวงการคลังนะคะ
ครับเขาตรงๆครับ
นางสาวนพนิดาโภคายารักษ์
มาที่โถเลขบังคับเห็นบ่
ผู้อำนวยการกลุ่มงานมาตรฐานราคากลาง
เลขบังคับให้
กองระบบการจัด
ขอฝากในเด้
ซื้อเข้าเลย
ซื้อจัดจ้างภาครัฐและราคากลาง
อครับสอพระโชคกับเขาเพื่อกันนะครับ
ผู้ใดถือไหมคะ
กรมบัญชีกลาง
909398 ครับ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
หลักเก้าครับ
สอพระโชควิ่งหนักเก้า
ครับ
เห็นไหมคะเลขบังคับให้ซื้อ
วิ่งหาวิ่งเก้าครับ
พี่น้องแฟนเพจเจ๊จินดาถ้าเห็นแล้วไม่มักก็ต้องซื้อนะคะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ
เพราะว่ามันจะออกจริงๆเราบอกอย่างนี้มันก็มาจริงๆนะคะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข 3 กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน
ปู่ธุดงค์เมืองเลย
เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
เขาเต็มๆเลยครับเขาเต็มๆเลยเลขบังคับให้ซื้อ
นางสาวลักษิกาธนขว้างเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการ
แหม่พอได้น้อยเดียวหนึ่ง
สำนักการสอบสวนและนิติการ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
เลขวิ่งไฟเขาศูนย์เลยเห็นบ่
ค่ะ
โอ้พารวยว่าศูนย์มาแต่แน่นอนมีหน้าขายหน้ามี
ปู่ธุดงค์เมืองเลย
ได้ลูกบอล
รถขาย
ครับ
หมายเลขประจำหลักพันนะคะ
รถมีเฮี้ยนขายเฮี้ยน
เลขศูนย์น่ะมายัง
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่
มาคัก ค่ะเลขศูนย์ติดเลขติดศูนย์
ได้หมายเลข
เลขวิ่งเจ๊จินดาคือมีศูนย์มีหนึ่ง
6 กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย เป็นผู้แทนภาคประชาชนนะคะ
ถูกก็ถูกจ้ะ
นางสาวสุภาวรรณตันติเจริญวิวัฒน์
นะคะถูกนะคะเลขบังคับให้ซื้อนะคะ
ที่ปรึกษางานวิจัยการตลาดภาคอิสระ
เลขคำนวณสพโชคครับ
ไม่ชอบก็ต้องซื้อ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
วิ่งห้าวิ่งเก้าครับบนล่างครับ
นี่นะคะเลขบังคับให้ซื้อนะคะพี่น้องคะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ ท่านประธาน รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 2 พฤษภาคม
มาแล้วค่ะมา
มาแล้ว
มา
แล้ว
ครับมาแล้วครับ
แล้วค่ะพี่น้องไปจิเหี่ยวแตกในบัดนี้นะคะ
2565 เลขที่ออก 658 642 658 642 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 2 พฤษภาคม
642อ่ะ
บ้านเลขที่ของสองห้าโชคกัน
พี่น้อง
2565
แล้ว
ปาดโทปาดโท
เลขที่ออก
เลขที่เจ๊จินดาเลยค่ะ
มียายคนนั้นถือกยายที่ขายบักไฟเด้อพี่น้องเด้อยายขายบักไฟ
658642 โดยที่รางวัลที่ 1 มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1
เลข
ถือก
จำนวน 2 รางวัล
สัตว์เลขซองนะคะเลขซอง
เลขที่ถูกรางวัลคือ
ออกบ้านเลขที่เจ๊
42
642 เนาะค่ะเนาะคักบ่
จินดาเลยนะคะ
658641
บัดที่นี่
4224เลยนะคะ
42เห็นไหมสี่มาจริง
658641 และ 658643
สี่มาจริงๆค่ะสี่
สี่มาจริงๆนะคะ
ค่ะ
658643
42นะจ๊ะ642แล้วค่ะ
ปาด
รางวัลที่ 1 ที่
โอ้โห
2 ที่ 3ที่ 4ที่ 5
เลขไหเห็นบ่ใครเห็นอยู่ก้นไห
อ่าก้นไหอ่ะก้นไห
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้า
ก้นไหว่าคน 142 ก้น
3 ตัว 2
ตัวมันเสียเงินบอกห้าหมื่น
ไปแล้วค่ะ
อ๋อไปแล้วครับไปแล้วเจ๊จินดาครับ
ไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวตามครับตาม โอ้เจ๊ตูที่เจ๊จินดาไปทิมแล้วครับ
ตัวกูเสียเงินบอกเหรอกูเสียบักหลายเรื่องแล้วกันนะ เออ ขนาดเมื่อเนี่ย ตัวกูเสียเงินบอกเหรอ บักหาเรื่องเนี่ยบักหาเรื่องเนี่ย บักหาเรื่องเล็บกูเนี่ยบักหาเรื่องเล็บกูเนี่ยกูจะดำมันบังขนาดเมื่อเนี่ย
มาเอาเป็นแถบ
หาเรื่องมันนี่ บักหาเรื่องเล็บกูนี่ กูก็สวนน่ะตัวมูดีติหัว ตัวเนี่ยหัว
โอ้ยนี่แม่ก็มาล่องหลุมเนี่ยก็มาล่องหลุมฟังแล้วเนี่ย
ฟังล่องหลุมล่องหลุม บ่ฮอดหลุมลงตัวมัวติเหือ บักหาเนื่องเนี่ยบักขี่รถไฟจวดจวดเนี่ย ขี่รถไฟจวดจวดนี่มึงเห็นเช่นมัวบ่เหือ เฮ้ย กินอันดา ฟังมานี่ฟังล่องหลุมแล้วหลุมเลยพี่น้องขี่รถไฟ
ฟัง 40ไปซ้ายแจ้40ไปซ้าย
40ไปใจพี่น้อง
มันก็เอา 42มา
มาเป็นใจเหลือใจแท้ ออกบ้านเลขที่ข่อย บ้านเลขที่ข่อย4224ก็ไม่ได้ซื้อ แมนจิ้งจกก็ห่วงอีหยังยังไฟอีหยังกระดับเบิดโยเฮียนนั่งไปนั่งมา ออกบ้านเลขที่ข่อยนี่ บักหาหนึ่งผีทางไหนมาบอกกูตัวกูไปขี่รถไฟบักพาด
สู้ หาหนึ่งเฮ็ดเส้นบ่บัดเนี่ย
หาหนึ่งเฮ็ดเส้นข่อย โอ้ยแล้วก็พี่น้อง หมาไหลคอยเป็นแสบเลย
ตายเอาบักจกมาฝังเติมไป
นี่พอดีได้หลุมนี่แล้วนี่
เนี่ยหลุมพอดีนี่ โคตรโพดเดียว
พี่น้อง
หมดน้ำบักหลายหนึงเนี่ย
ลงใส่กล่องขี้ควายลูกว่ะ
ก็เอาลงใส่ขี้ควายเลยบ่เจ๊
ใส่ขี้ควายเลย
ใส่ขี้ควายเลย
ขี่ม้าพร้อม
คุณน่ะขี้หมาพ่อ
ขี่ม้าพร้อมพี่น้อง
โอ้ย
จะเจอบ่บัดที่นี่
บักหาหนึ่งเฮ็ดเป็นข่อยกับบักหาศูนย์บักสี่ศูนย์มันไปตั้งดอก
บักสี่ศูนย์หนังยวด
ตั้ง40บองขี่ม้าเขาข่อยมาเทใส่
เทใส่ขี่ม้าเลยพี่น้อง ตายบ่ หาหนึ่งเฮ็ดเส้นหมูนี่
สี่แล้วนะเนาะเจ๊นะ
ข่อยมา
สี่แล้วแม่
6 4แล้วสิศูนย์นี่เขาได้โดดโด่งหมดดิ
แม่น
โคตรโพ่คักเว้ย
64ทั้งหลังเว้ย
เอออัน64ทั้งหลังยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่
บ่เป็นหยังงวดนี้เฮาบ่ถืองวดหน้าเนาะค่ะงวดหน้า
งวดหนาวไหมเนาะค่ะ พี่น้องคะ
เมื่อยคักเมื่อยเนี่ย
ตาย
อันนี้ก็
แน่นะคะ
เจ๊จินดางวดนี้รับอ่ะสรุปแล้วเจ๊มีโชคบ่นี่ถือบ่นี่
เราจะได้
90อยู่
ถือ90แต่ว่าแหงบ่ได้หลายแม่นบ่เจ๊
เจ๊ข่อยถือกล่อง
เลขบังคับให้ซื้อบ่เจ๊
เลขบังคับไม่ซื้อก็ซื้อไว้อันเท่าใด20 บาท ตัวบักข่อยนักอยู่นี่คือบักหาหนึ่ง บักหกหนึ่ง
ตาย
ก็ถือซื้อ20 บาท
บาทตัวที่ได้20 บาท
ได้20 บาทพี่น้อง FC เจ๊จินดา
มา90ใน20 บาท โอ้ยบักหาหนึ่งบักหาศูนย์ก็ซื้อบัตรบักหลายหมื่นมาถือ โอ้ยเมีย
ก็หมดย้อนคือกันละวะไปก็ได้เอาไปบัดนี้นี่พี่น้อง
พี่น้อง
ข่อยพอใจคักแล้ววันนี้ข่อยได้ดำคนแล้ว
ครับเอา
รถเข็นหมาเฮาไปแถบไว้
ว่าไม่หยังดอกเจ๊จินดา คนมักเลขยังได้กันต่อสู่ต่อไป
พี่น้อง มาเป่าน้ำข่อยแน่5150
คุณบุญหลายหมดแรงจ้าว่าสั่นค่ะเอาบ่เป็นหยังค่ะ
หมดคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย
หมดทุกคนหมดทั้งทีมเลยค่ะ
แต่ว่าคุณแม่
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ